เปิดกองลูกเสือยังไงพวกเธอก็ยังไม่เคยเลยดังนั้นต้องฟังด้วย เดี๋ยวจะลองดูว่าเราจะ plan กันได้วันไหนนะคะที่จะรวมตัวกันทั้งครูทั้งสายชั้นเลยเพื่อที่จะมาสอนเปิดกองนะคะการเปิดกองก็คือการทำเป็นวงกลม จะมีผู้กำกับยืนอยู่ตรงกลางแล้วจะเรียกพวกเราด้วยคำว่า คำว่าอะไรรู้เปล่า คำว่าอะไรคะ ใช่ไหม เคยได้ยินคำว่าแพ็คไหม เคยได้ยินไหมคะคำว่าแพ็ค เออเมื่อไหร่ที่ผู้กำกับเรียก คำว่า แพ็คเสียงดังๆลูกเสือตัวน้อยๆพวกนี้ จะต้องขานรับด้วยคำว่า แพ็คแล้วก็รีบวิ่งมา ถ้าผู้กำกับ ถ้าเป็นวิชาผู้ถ้าเป็นวิชาลูกเสือคุณครูที่ยืนสอนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าผู้กำกับ เห็นนะ กลางสนามลูกเสือทั้งหมดกำลังทำกิจกรรมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่ต้องคอยฟังเสียงด้วยว่าถ้าผู้กำกับใช้คำว่าเรียกว่าแพ็ค ลูกเสือต้องขานรับด้วยคำว่าแพ็คแล้วก็รีบวิ่งไปที่ ตรงที่ผู้กำกับยืน วิ่งไปแบบไหน นะคะถ้าผู้กำกับทำเป็นแบบนี้แสดงว่าให้ทำเป็นวงกลมใช่ไหม เออเนี่ยแบบเนี้ยทำเป็นแบบเนี้ยเป็นวงกลม แสดงว่าผู้กำกับให้นักเรียนเข้าแถวเป็นวงกลมใช่ไหมคะอ่า จะทำการเข้าแถวแบบไหนวันนี้ครูจะมีภาพให้ดู พร้อมกับให้นักเรียนระบายสี วันนี้เอาแค่ให้ดูรูปภาพ ว่าวิธีการเปิดกองลูกเสือ เขาทำกันยังไง แล้วมันจะต้องเป็นแบบไหน และแล้วหลังจากนั้นคุณครูจะสอนวิธีการถ้าเราเข้าแถวเป็นวงกลมเรียบร้อยแล้วเราจะต้องพูดคำว่าอะไรมันจะต้องมีคำพูดด้วยนะเหมือนกับที่เราทักทายคุณครูในชั้นเรียนในวิชาภาษาไทยเราจะต้องทักทายว่าอะไร เออนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีครับสวัสดีค่ะใช่ไหมคะ อ่า แต่ถ้าเป็นวิชาลูกเสือลูกเสือสำรองจะต้องทำความเคารพด้วยวิธีการทำวันทยหัตถ์ทำวันทยหัตถ์ส่งนิ้วแล้วถ้าไปอยู่ในพิธีการเปิดกองลูกเสือ พิธีการเปิดกองลูกเสือนักเรียนจะต้องขานรับด้วยคำว่าแพ็คแพ็คแพ็คใช่ไหมเออมันจะมีคำพูดเยอะแยะมากมายไปหมดเลยแล้วนักเรียนจะจำได้ถ้าคุณครูสอนแล้วนักเรียนฟังแต่วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนดูก่อนว่า จะให้นักเรียนดูก่อนว่า ทำยังไงมันมีรูปภาพประกอบด้วยว่าวิธีการเข้าแถวเป็นวงกลมนั้นเป็นแบบไหนผู้กำกับจะต้องเป็นยังไง